สถานการณ์ของนายแอนไม่แน่นอนนะครับแม้ว่าสเปอร์จะผลักดันสนับสนุนเต็มที่แต่ว่าเหมือนกับบอร์ดเนี่ย พูดอย่างทำอย่างเหมือนกันนะเหมือนกับว่าอยากจะสนับสนุนนายแอนอย่างเต็มที่เนี่ยแต่ว่าในแง่ของการซื้อนักเตะจนถึงวันนี้ได้แค่คนเดียวเท่านั้นเองในตลาดรอบนี้ก็คือคินสกี้มันไม่เพียงพอแล้วมันก็ไม่ทันใช้งานอ่ะเพราะว่าสถานการณ์ของเรามันวิกฤตมากๆเหลือนักเตะที่เป็นชุดตัวจริงเนี่ยเพียงแค่จะจัดลง สิบเอ็ด ผู้เล่นให้มันพอเท่านั้นเองนะครับแล้วตัวสำรองไม่ต้องพูดถึงว่ามันจะมีใครบ้างเนี่ยมันเข้าขั้นวิกฤตแบบนี้คุณจะยังมาใช้เลวี่ไทม์อีกอยู่เหรอผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงใจเย็นได้ขนาดนั้นเรื่องของการเปิดเผยชื่อผู้จัดการทีมคนใหม่ออกมาเอดิน แทซิสนะครับก็เป็นอดีตโค้ชของบรูเซียดอร์ทมุนด์นะฮะคนนี้เขาก็จงรักภักดีกับดอร์ทมุนด์สร้างบรูเซียดอร์ทมุนด์ให้มีความแข็งแกร่งชนิดที่ว่าลุ้นแชมป์กันเบียดเพียงแค่ประตูได้เสียเท่านั้นเองนะครับที่ดอร์ทมุนด์เสียแชมป์ให้บาเยิร์นมิวนิกนะ